สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ผมอยู่กับกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ 4 วินรุ่นท็อปสุดนะครับ เผื่อลูกค้าบางคนนะครับกำลังมองหารถยนต์เอาไว้ใช้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ก็จะขออนุญาตแนะนำรถยนต์สภาพดีๆ สักหนึ่งคันนะครับ คันนี้คือเจ้า NISSAN FRONTIER NAVARA นะครับ เป็นตัวรุ่นย่อย 2.5 LE เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2008 รถบ้านนะครับ รถเจ้าของ 2 มือนะครับผมรายละเอียดอื่นๆนะครับสำหรับตัวรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในตัวเครื่องยนต์การทำงานของระบบเกียร์โฟร์ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับสภาพภายนอกของเจ้านาวาร่าคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะภายนอกหรือว่าภายใน รถอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ภายนอกเนี่ยได้เป็นสีดำนะครับ สีก็ค่อนข้างที่จะเงาสวยทีเดียวนะครับ สีดำดุดุหล่อๆ ครับ มาดูหน้ารถกันนะครับ โคมไฟคู่หน้ายังคงเป็นไฟเดิมจากโรงงานนะครับ สภาพก็ถือว่ายังใสนะครับ อาจจะมีขุ่นๆบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ตามอายุตามปี แล้วก็ด้านล่างก็จะมีสปอตไลท์นะครับ ระบบไฟส่องสว่างทุกดวงใช้งานได้ครบนะครับ กระจังหน้าชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นนี้นะครับ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ สภาพของโครเมียมก็ยังเงาสวยนะครับ แล้วก็แน่นหนานะครับ ไม่มีอะไรแตกหัก คันนี้เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพป้ายเดิมเลยนะครับ ไม่เคยย้ายข้ามจังหวัดนะครับ ป้ายทะเบียนตรงรุ่นตรงปี ส่วนที่ด้านข้างนะครับ ก็จะมีบันไดข้างของเดิมตรงรุ่นเช่นกันนะครับ มีมาให้ครบทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ขยับขึ้นมาด้านบนกระจกมองข้างเป็นฝาครอบโครเมียมนะครับ ปรับได้ด้วยไฟฟ้าเช่นกันนะครับ ตัวโครเมียมก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับผม กันสาดประตูทั้ง 4 บานเนี่ยก็มีมาครบทั้ง 4 บาน ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ 5 สปีดนะครับ เครื่องยนต์ 2,500 Common Rail VN Turbo ครับ เป็นตัว 4x4 Off Road นะครับ ก็ถือว่าสภาพสีเรียบร้อยมากนะครับ ด้านท้ายก็จะมีกันชนหลังนะครับ เป็นของตรงรุ่นนะครับ สภาพใหม่มากๆ ตัวนี้เป็นรุ่นย่อยตัว LE นะครับ ตัวท็อปสุด โคมไฟท้ายนะครับ สภาพใหม่เหมือนกันนะครับ สีไม่ซีดไม่มีคราบน้ำ ฝาท้ายก็เป็นฝาเดิมๆ original นะครับ เปิดง่ายปิดง่ายน้ำหนักเบา ด้านบนกระบะก็จะมี พื้นปูกระบะนะครับ สภาพรถคันนี้ไม่เคยใช้งานหนักไม่เคยบรรทุกหนักนะครับพื้นปูกระบะ ก็จะมีริ้วรอยแล้วก็ฝุ่นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับไม่มีผุนะครับกระบะไม่ฉีก ตะเข็บสองฝั่งก็สภาพสวยๆนะครับรถหน้าหลังเดิม คันนี้รถตัวถังเดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตแกะตะเข็บประตูให้ดูนะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับคมๆชัดๆลึกๆนะครับ ทั้ง4บานนะครับแกะออกมาก็จะอยู่ในลักษณะนี้เหมือนกันหมดนะครับ ผมแกะบานหลังให้ดูอีกบานหนึ่ง นี่เม็ดอาร์คคมๆสวยๆนะครับ ก็การันตีได้ว่าตัวถังเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุด เบาะภายในเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับเป็นเบาะสีเบจเบาะทุกตัวอยู่ในสภาพสวยสะอาดตะเข็บไม่มีขาดนะครับเบาะยังแน่นๆไม่ทรุดนะครับ คอนโซลช่องแอร์สวิตช์ควบคุมต่างๆก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรแตกหักตัวนี้มีแอร์แบ็กที่คู่หน้านะครับ พวงมาลัยก็จะมีแอร์แบ็ก ลวดลายที่พวงมาลัยก็ยังชัดเจนอยู่นะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานเท่านั้นนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ5 สปีด นะครับแล้วก็ระบบ 4 Wheel รุ่นนี้เนี่ยเป็น สวิตช์ไฟฟ้านะครับก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ จะเป็น 4 High 4 Low นะครับใช้งานได้ครบทุกเกียร์ แผงประตูก็ถือว่าสภาพยังสวยนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาด สวิตช์กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับกระจกขึ้นลงได้ครบทั้ง4บาน ส่วนเบาะหลังนะครับสภาพก็ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สวยสะอาดนะครับไม่โทรมนะครับรถคันนี้ พวกฝ้าเพดานก็ไม่มีคราบสกปรกนะครับ มาดูล้อแม็กและยางกันนิดนึงนะครับคันนี้ก็ยังคงเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขนาด16นิ้วนะครับล้อแม็กสวยๆทั้ง4วงนะครับ ก็ตัวฝาครอบปิดดุมล้อนะครับอยู่ครบทุกฝา ส่วนยางเนี่ยเป็นยาง Dunlop AT5 ปี 2021 นะครับ ดอกก็ถือว่ายังเต็มยังลึกนะครับ เปิดฝากระโปรงมาดูภายในห้องเครื่องกันบ้างนะครับรถ ห้องเครื่องสวยหน้าตาเดิมเลยนะครับคันนี้ห้องเครื่องสวยมากๆมาดูที่ตัวเครื่องยนต์กันก่อนนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail 2005 VN Turbo นะครับแรงม้าก็จะอยู่ที่174แรงม้านะครับเครื่องเดิมๆนะครับเทอร์โบเดิมนะครับไม่เคยปรับแต่งแก้ไขดัดแปลงอะไรมานะครับเครื่องไม่มีสะดุดนะครับอัตราเร่งจากการที่ผมไปทดลองขับมารถคันนี้ขับดีปกตินะครับเร่งดีไม่มีอืดนะครับเพราะว่าพวกท่อ vacuum ท่อเทอร์โบอะไรพวกนี้เราได้ตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เวลาเร่ง รอบสูงๆเนี่ยควันไม่ดำนะครับคันนี้ ส่วนโครงสร้างหลักๆของตัวรถนะครับเริ่มจากคานหน้าเดิมๆนะครับรุ่นนี้ก็จะมีสติกเกอร์สีเหลืองๆอยู่2ตำแหน่งนะครับ พวกรอยอาร์คต่างๆก็คมชัดนะครับคานหน้าไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนภายในห้องเครื่องเนี่ยไม่เคยมีการทำสีเลยดีกว่าครับ ด้านในก็จะมีเพจนะครับ ของเดิมๆไม่เคยถอดไม่เคยแกะเช่นกันนะครับ ส่วนฝากระโปรงก็เป็น ชิ้นส่วนเดิม original จากโรงงานนะครับมีสติกเกอร์อยู่2ตำแหน่งนะครับสติกเกอร์มอก.แล้วก็สติกเกอร์เกี่ยวกับระบบแอร์ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวถังคันนี้ได้เดิมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่ออย่างแน่นอนครับกุญแจคันนี้เป็นกุญแจรีโมทเดิมจากโรงงานนะครับ เลขไมล์ของคันนี้นะครับปัจจุบันวิ่งไปที่ 221,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ การทำงานของระบบไฟฟ้าภายในก็ใช้งานได้ครบครันนะครับเครื่องเสียงเนี่ยเป็นเครื่องเสียงของเดิมนะครับใส่แผ่น CD แล้วก็ฟัง FM ได้นะครับระบบแอร์ก็ถือว่าเย็นฉ่ำใช้ได้นะครับ เจอแดดตอนกลางวันร้อนๆถือว่าสู้แดดได้นะครับ กระจกไฟฟ้า ก็ขึ้นลงได้ครบทุกบานนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาขึ้นลงได้ครบหมดกระจกมองข้างตัวนี้ก็สามารถปรับเลนได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ส่วนการทำงานของเกียร์โฟนะครับสวิตช์ไฟฟ้าตัวนี้ที่ผม ว่าไปตอนต้นนะครับ ก็เมื่อจะใช้งานเราก็เข้าเกียร์ว่างนะครับผมแล้วก็บิดปรับไปเลยที่ตำแหน่ง 4 High นะครับ แล้วก็สังเกตที่หน้าปัดนะครับไฟสัญลักษณ์รูปล้อ4ล้อนะครับที่เป็นล้อสีดำๆนะครับก็จะขึ้น4ล้อ เมื่อเราไม่ได้ใช้งานเกียร์โฟนะครับเราปรับไปที่ขับ2ไฟก็จะลดเหลือแค่2ล้อนะครับ ที่หน้าปัดก็ไม่มีไฟอะไรเตือนนะครับไฟเครื่องไฟอะไรพวกนี้ไม่มีไฟโชว์นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดของเจ้ากระบะ4ประตู 4 Wheel Frontier Navara ปี 2008 นะครับผมส่วนราคาขายนะครับเจ้าคันนี้ผมเปิดราคาเอาไว้ที่ 239,000 บาทนะครับใครที่สนใจก็สามารถนัดดูรถได้ทุกวันนะครับพิกัดของเราเนี่ยอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 อยู่ที่กรุงเทพนะครับช่องทางการติดต่อทุกท่านสามารถโทรหรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับผมและยังไงก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับก็ขอฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ